พี่กันคะหนูขอรูปหนึ่งนะคะ
ยินดีครับ
พอดีหนูจะเอาไป ส่งอุตสาหกรรมด้วยค่ะ
ยินดี ได้ ป้ายป้ายอยู่ข้างรถนู้นใช่ไหมป้ายเดี๋ยวไปอ่านป้ายให้ดู
ใช่
มาป้ายอยู่ไหนเดี๋ยวไปอ่าน
ป้ายเราอยู่ไหน หมดแล้ว
มีไหมคันนู้นมีไหมเดี๋ยวเดินไปอ่านป้ายให้ดู มาถ่ายรูปก่อนก็ได้จ้ะมา มามา มาถนน
ขออนุญาตค่ะ เฮีย เฮียเฮียหนูคะ
นานุจะไปส่งคุณพึ่ง
มา
หนูขอไปส่งกรมอุตสาหกรรมหน่อยค่ะ
จ้า กรมอุตสาหกรรมที่นี่ช่วยงานอย่างดีนะ ดูเลย
ได้ค่ะ
นี่
นี่ไงนี่ไง
มา เออโอ้โหนี่แกะมาสดๆเลยไหมเนี่ย <laughs> อ่า ขอบคุณนะขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณอย่างยิ่งอ่านก่อนผมอ่านชื่อก่อนนะผมอ่านชื่อก่อนผมขอแรกผมขอกระดึบกระดึบกระดึบออกมาฝั่งนี้อ่ามีของลงโม่อะไรมั่งอ่าทุกคนมา นี่นะครับนะคนที่มาช่วยสร้างเรามี ลงกลุ่มโรงโม่หินจังหวัดศรีสะเกษนะโรงโม่หินเนี่ยศิลาภูฝ้ายนะโรงโม่หินสิริสินโยธาการโรงโม่หินปางซับเหมืองแร่นะครับนี่คือสามโรงโม่ที่มาช่วยนะทำถนนลำเลียงปืนใหญ่ถ้าไม่ได้พวกเขา ผมแห้งเลยนะครับแห้งเลยนะครับซีดเลยนะครับเพราะเราโดนถนนอีกหลายเส้นซีดครับแต่ได้เนี่ยเนี่ยกลุ่มพี่ๆกลุ่มป๋าเนี่ยใจบุญนะครับมาช่วยนะถ้าไม่มีพวกเขาเนี่ย ถนนเส้นนี้เนี่ยโห ยากที่จะทำนะเพราะว่ามันเป็นเลนเป็นอะไรอุปกรณ์เราไม่มีเขาเป็นคนพื้นที่มีอุปกรณ์ช่วยด้วยนะครับสุดยอดมากนะ ก็ เอาเลยไหมจะได้มูฟเอามาเลยครับ
สาวพนักงานส่วนตำบลอยากมาถ่ายรูปด้วยค่ะ
จ้าเชิญครับ
มาลูกมามาไหนล่ะกล้องเราอยู่ไหนล่ะกล้องเรา
เดี๋ยวการไม่เก็บเงิน ค่าถ่าย
ฮะ
ได้
เอาเลยคะ
ไม่กล้าไม่กล้า
กล้องเราอยู่ไหนล่ะพี่โอ๊ย
ฝั่งนี้มา
นั่นไงน้องหน่อยน้อยมาถ่ายให้
น้องหน่อยมาถ่ายรูปให้หน่อยเร็ว
แขนได้ไหมคะ เอามุมไหนคะ
จ้าอ่ามาอ่าฝั่งนี้
ขอควงแขนหน่อยได้ไหมคะ
จ้ายินดีครับ
หน่อยถ่ายให้หน่อยหน่อย
มา
เดี๋ยวสิ จะได้ส่วนตัวเนาะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับมามาแถวกล้องหน้ามาเร็วเร็วฝนเลยฝนเริ่มมาแล้วเร็วเดี๋ยวเราจะเคลียร์เลย มามามา มาโอเคทุกคนตอนนี้นะครับก็ภารกิจของเราก็คือทำถนน ทำถนนนะครับในส่วนของถนนลำเลียงปืนใหญ่นะครับตอนนี้เนี่ยถนนเส้นนี้มีความสำคัญมากคืออ่าคือการลำเลียงปืนใหญ่เข้าไปด้านในโดยที่ไม่ให้ปืนใหญ่เนี่ยหล่นลมหรือจมลงไปนะครับเพราะว่าปืนใหญ่เนี่ยกับรถรวมกันเนี่ยประมาณเกือบ รวมๆกระสุนได้ยี่สิบตันนะครับนะมันมันถ้ามันเป็นเลนเนี่ยมันจะจมแล้วก็ติดหล่มใช้เวลาในการกู้นานและอีกอย่างหนึ่งครับเวลาการเคลื่อนย้ายเคลื่อนที่นะมันจะได้คล่องตัวนะครับ จุดเนี้ยมันเป็นจุดสำคัญถนนลำเลียงเนี่ยไม่ใช่แค่จุดนี้หรอกถนนลำเลียงปืนใหญ่มันสำคัญยังไงปืนใหญ่เนี่ยมันเป็นตัวเปลี่ยนเกมนะตอนปีห้าสี่เนี่ยสาดถล่มเข้าไปในฝั่งของผู้ลุกรานหรือว่าถล่มใส่ผู้ลุกรานเนี่ยผู้ลุกรานเนี่ย จะยกธงขาวเลยเพราะว่าโหดมากของเราคือโหดมากจริงๆสภาพกำลังอุปกรณ์เราแข็งแรงมากนะครับขอแค่เนี่ยเส้นทางให้อุปกรณ์เราไปทำงานได้เนี่ยแค่นั้นจบเลยนะครับผมเชื่อว่าตัวเนี้ยหากเกิดภัยของผู้ลุกราน เราก็จะเป็นตัวเปลี่ยนเกม นะตัวเปลี่ยนเกมที่จะสาดเข้าไปใส่ผู้ลุกรานที่เข้ามานะครับ ก็พัฒนาให้ดีนอกจาก เส้นนี้ นะเส้นนี้ที่เราทำนะตรงจุดที่มีและยาวกว่านี้เราก็ทำเข้าไปลึกแล้วแต่ในส่วนนั้นเนี่ยไม่สามารถเข้าไปถ่ายภาพให้ดูได้นะครับแต่ให้ทุกคนเห็นแค่นี้ทุกคนก็พอรู้แล้วล่ะจากตอนแรกที่ถนนเนี่ย เป็นขี้เลน นะเป็นขี้เลนตอนนี้เนี่ยเห็นไหมเป็นถนนสามารถเดินได้สบายตอนแรกผมต้องเดินเกาะเซาะๆเลาะๆออกไปนะตอนนี้เราทำมาถึงตรงนี้แล้วแต่ผมไม่ได้ทำคนเดียวยังมี เอฟ ซี หลายคนที่ช่วยไปกับผม ทำทำคนเดียวไม่ได้ถามว่าถ้าอย่างนี้ฮอลงได้ไหมเหรอผมเชื่อว่าได้นะอย่างนี้ฮอลงได้สบายเพราะถ้าถนนระดับขนปืนใหญ่ได้แล้วฮอน่าจะลงได้แล้วเนื้อที่มันกว้างนะครับเฮลิคอปเตอร์ใช้คำนี้เออนะครับก็เดี๋ยวนอกจากจุดนี้เรายังมีอีกจุดหนึ่งที่เราจะไปเปิดแผนที่ก็คือในบริเวณห่างจากจุดนี้ไปประมาณห้าสิบนาทีนะครับตรงนั้นเนี่ยจะเป็นถนนที่โหดที่สุด นะโหดที่สุดเท่าที่ผมเคยไปและคิดว่าอยากจะทำเพื่อส่งกำลังลำเลียงเข้าไปสู่ชายแดนความลำบากด้านในตรงนู้นเนี่ยกว่าเขาจะออกมาเอาอาหารทีใช้เวลาห้าวันนะครับนะเพราะว่ามันออกมาบ่อยๆไม่ได้เดินทางเนี่ยเดินเท้าเนี่ยประมาณสี่ชั่วโมงรถเข้าไปประมาณสองชั่วโมงกว่า ลำบากมากวันนี้เรามีทีมออฟโรดที่รออยู่ตรงนู้นเตรียมตัวเป็นที่เรียบร้อยส่วนตรงนี้ถนนวันนี้ก็น่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ได้รับความเมตตาจากทางท่านผู้การนะครับของปืนใหญ่นะมารับมอบนะครับและท่านเนี่ยก็เมื่อกี้ก็บอกกับผมเองเลยว่า ดีกว่าเดิมมาก ถนนดีกว่าเดิมมากๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันขอบคุณโรงโม่หิน โม่หินทุกที่ในศรีสะเกษที่มาช่วยนะครับประมาณนี้
พี่กันคะที่ผ่านมาเราไปช่วยเหลือจุดไหนแล้วบ้างคะ
โอ้โคตรเยอะที่ไปเนี่ยอย่างที่แรกครับที่บุรีรัมย์เราทำถนนเนี่ยระยะทางกว่าแปดกิโลขึ้นไปที่ฐานนะซึ่งฐานเนี่ยจากตอนแรกใช้เวลาเดินทางเนี่ย หนึ่งชั่วโมงกว่าจะถึง นะครับแล้วก็เพราะต้นไม้เนี่ยมันหล่นลงมาทับบ้างถนนเนี่ยมันเละเหลือแต่หินน้ำมันเซาะออกไปหมดแล้วนะเราทำให้ตอนนี้ใช้เวลาเดินทางเพียงแค่สิบห้านาทีถามว่ามันมีความสำคัญยังไงเวลาหนึ่งชั่วโมงกับสิบห้านาทีเวลาข้าศึกเนี่ยมาประชิดฐานเนี่ยหรือว่าลุกลานเข้ามาในเขตแดนเรา คนที่อยู่บนฐานชายแดนเขาต้องยันไว้นะครับ ยันไว้ให้ให้ให้อยู่ได้นะแล้วก็รอกำลังคนจากด้านล่างขึ้นมาช่วย ถามว่าหนึ่งชั่วโมงสำหรับการปะทะกันเนี่ยมันนานไหมมันนานมากโคตรนานซึ่งก็ไม่รู้ว่าพวกเขาจะรอดไหมอันนี้คือคำพูดจากเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าทางเดียวที่เขาจะรอด เขาต้องทิ้งฐานลงมา แต่ถ้าเขาทิ้งฐานคือเขาทิ้งประเทศชาติเขาไม่อยากทำมากขึ้นนะครับก็เลยทำทางนะแล้วก็พอทำทางเสร็จแล้วก็เอาบังเกอร์ยางขึ้นไปทำสามฐานด้านบนรวมๆกันเป็นหมื่นๆเส้นนะครับบังเกอร์เสร็จแล้ว นอกจากบังเกอร์ยางเราทำบังเกอร์ปูนด้วยนะครับเพราะปูนเนี่ยมันกันบึ้มได้ยางมันกันบึ้มไม่ได้นะครับเสริมให้หมดห้องน้ำอีกนะครับห้องน้ำเนี่ยก็ทำให้ฐานละสามห้องจากของเดิมหนึ่ง ห้องที่ลาดไม่ลง นะแล้วก็ระบบน้ำตอนนี้ก็เอาแท้งน้ำเนี่ยกำลังสั่งแท้งน้ำมาประมาณสี่สิบถังเพื่อกระจายเป็นหลายสิบฐานนะครับโซลาร์เซลล์แบตเตอรี่นะครับตอนนี้เราก็ทำเรื่องระบบไฟให้ด้วยรองเท้า ทำเรื่องระบบไฟให้ด้วยรองเท้าแม้กระทั่งรองเท้าของตชดนะเกราะของเจ้าหน้าที่ชุดเกราะเลเวลสี่ที่กันกระสุน เอ เค ได้เราก็ทำโอ้ยังทำอีกเยอะอ่ะนอกจากบุรีรัมย์สามฐานนะครับยังมีที่ ของทหารพรานอีกนะที่สุรินทร์นะครับสุรินทร์นี่หนึ่ง สอง ประมาณ สี่ห้า ฐานนะครับเยอะมากนะครับอันนั้นก็จะเป็น pattern เดียวกัน นะจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์พยาบาลฉุกเฉิน นะครับสำหรับลาดตระเวนเราก็จะจัดซื้อเรื่องของกล้อง body cam นะแล้วส่องไม่ใช่ส่องแบบไปส่องรังแกเขานะแต่เผื่อเขาทำตัวไม่น่ารักไง นะครับแล้วก็พัฒนาฐานพวกน้ำไฟ นะระบบต่างๆบังเกอร์ยางบังเกอร์ปูนเราก็จะทำให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดเพราะเรามีเป็น pattern แล้วแล้วก็ส่วนของปืนใหญ่ปืนใหญ่ก็จะ advance หน่อยปืนใหญ่ก็จะมีอุปกรณ์ช่วยเล็ง นะครับแล้วก็ อันนี้เป็นจุดหนึ่งแล้วกัน ผมไปทำห้อง นะให้เสริมเหล็กของเดิมนะทำห้องของปืนใหญ่ นะครับเนื่องจากเนื่องจากว่าเมื่อปีห้าสี่เนี่ยมีจุดหนึ่งในประเทศไทยนะครับปืนใหญ่เนี่ยระดมของเราเนี่ยระดมสาดกระสุนออกไปจนห้องเนี่ยมันบิดเบี้ยวไปหมดแรงกระแทกอ่ะมันบิดเบี้ยวไปหมด นะผมก็กลัวว่ารอบนี้อัดแล้วเดี๋ยวมันจะถล่มลงมาครับ
ด้วยความเคารพพี่กันหนูขอถามนิดนึงว่าพอดีเอ่อหลายคนนะตั้งคำถามว่ามันเกี่ยวอะไรกันกับเราทำไมถึงต้องต้องไปทหารเขาก็มีงบอะไรของเขาอันนี้ด้วยความเคารพนะคะ
นะ ครับ ครับก็ของผมเนี่ยมีความพิเศษผมมูลนิธิกันจอมพลังกับ เอฟ ซี คือเราไม่ติดขบวนการครับไม่ติดขั้นตอน เวลาจะจัดซื้อของเราก็ซื้อได้ในราคาที่ถูกเพราะร้านที่เราไปซื้อเขาก็เป็น เอฟ ซี เรานะเขาก็ถูกแล้วของก็คือของคุณภาพ นะครับเสกได้ผมต้องถามว่าเวลาเราจะทำถนนสักเส้นหนึ่ง ที่จะลำเลียงขึ้นไปเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยเขาไม่ทำมาเป็น สิบกว่าปีแล้ว ผมถามว่าเพราะอะไรอาจจะติดงบติดแบบหรืออาจจะยังไม่มีความจำเป็นแล้ววันนี้ความจำเป็นเร่งด่วนมันมาแล้ว แล้วก็จะ รอขบวนการถูกไหมครับนั่นคือสิ่งที่เราทำได้ดีแล้วเราก็คิดว่าเวลานี้มันเป็นหน้าที่ คนที่ต้องออกมาปกป้องประเทศชาตินะ ไม่ใช่แค่ผม ป๋าพี่แบงค์เนี่ยทุกคน นะทุกคนออกมาช่วยเพื่ออะไร ปกป้องประเทศชาติถามว่าทุกคนเป็นพ่อค้า แต่ถามว่าเวลาค้า แต่ถามว่าเวลาเกิดเรื่องถ้าดินเลยที่อยู่ฉะนั้นมาช่วยกันไม่โยนว่าหน้าที่ของใครนะเป็นหน้าที่บนนะครับ
พูดง่ายๆก็คือถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปช่วยเขารบไม่ได้ไปอยู่ในสนามกับเขาแต่เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทุกอย่างมันราบรื่น
นะมา อ๋อผมผมเชื่อว่าผมเป็นกำลังสำคัญ กำลังหนึ่งเลยนะผมเชื่อว่าอ้าวฝั่งผู้ลุกลานน่ะเขาอาจจะมี ตังซื้อกระสุนอาจจะมีตังซื้ออาวุธแต่เขาไม่มีกันจอมพลังนะ วันนี้ประเทศไทยมีกันจอมพลังที่ออกมา support ของอาวุธต่างๆให้กับเจ้าหน้าที่ปรับปรุงฐาน ผมเคยไปฐานของฝั่งผู้ลุกลานทุกคนรู้ไหมฐานของเขาเนี่ย ยังเป็นไม้ที่ปลวกกินขึ้นมาครึ่งหนึ่งอยู่เลย เพราะอะไรถ้ามีอย่างกันจอมพลังจะปล่อยให้อยู่แบบนั้นเหรอใช่ไหมไม้เขาว่าถูกกินขึ้นมาครึ่งครึ่งหลังแล้วแล้วทำตั้งแต่ยุคสงครามเมื่อหลาย ผมเปลี่ยนให้เป็นปูนหมดถามว่าฝั่งเขาก็ยังอยู่เป็นไม้แบบนั้น วันนี้เราทำเราอาจจะไม่ได้ใช้ แต่ถ้าวันต้องใช้เราพร้อมไงแล้วถามลองมองกลับกันนะเขาพร้อมปะล่ะ ถูกไหมครับ
อย่างน้อยเราก็พร้อมกว่า
เรา เตรียมความพร้อมเนี่ยคือความเป็นตัวบั๊กของเรา
โอเค
อ่า
โอเคแล้ววันนี้เราไปไหนต่อพี่กัน
ใช่ไหม เดี๋ยววันนี้เราจะไปอีกที่หนึ่งนะครับเข้าป่าลึกไปประมาณยี่สิบกิโลเพื่อไป survey นะก็เดี๋ยวมีพี่แบงค์ซับไซทองเนี่ยติดไปด้วยก็เดี๋ยวจะไปดูเรื่องของเส้นทางว่า เส้นทางเราสามารถทำอะไรเขาได้บ้าง เส้นทางตรงนั้นคือโหดที่สุดเท่าที่เคย ไปมา มันมีความสำคัญตรงส่งกำลังลำเลียงส่งกำลังพลเข้าไปช่วยคนด้านใน สี่ชั่วโมงไม่ต้องหวังถ้าปะทะกันสี่ชั่วโมงไม่ต้องหวังว่าคนข้างในจะอยู่ได้ไหมนะเขาจะรอดอย่างเดียวคือต้องทิ้งฐานแต่ถ้าเขาทิ้งฐานเมื่อผู้รุกรานยึดทันทีเอาแค่ไม่ต้องมีเหตุอะไรตอนเนี้ยพวกเขาออกจากฐานหมดโดนยึดเลย แล้วก็จะกระดึบกระดึบเข้ามาเรื่อยๆเราก็จะเสียแผ่นดินไปเรื่อยๆนะฮะ
ไปเลยไหมคะหรือว่ารอฟ้าเปิดก่อน
ไปเลย ไปเลย
ไปเลย
ไปเลยไปเลยพวกเขาที่แล้วเข้าไปก็ฝนตกทั่วหมดนะก็ไปเลย นะเดี๋ยว มันไม่ทัน
ได้
นะไปตื่นเต้นเอาข้างใน
ได้
<laughs> โอเคจ้ะไป นะก็ตอนนี้นะครับก็เราทำถนนลำเลียงทหารปืนใหญ่โอ้เราทำอะไรเยอะ เยอะ ไป ไปให้ดู ให้ทีมสู้ๆนะ สู้ๆนะ
ครับผม
อ่ะขอบคุณมากขอบคุณมากชื่นชมอ่ะให้ดูหน้าป๋าหน่อยมีคนถามดูหน้า
ช้าช้าไปสองวันนะ
เหรอป๋า
เออเขาติดต่อไปหาคุณแล้ว กว่าจะตอบมาสองวัน
<laughs> เดี๋ยวจะเร่ง speed ให้ดีกว่านี้ป๋า ป๋าหลบลมก่อนจะไปตากฝนนี่นี่ ไม่สบาย อายุเยอะแล้วใจยังซ่าอยู่เลยทุกคน นะยังลุยอยู่เลยสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณที่เป็นสะพานให้พวกป้า
ยินดี ยินดีอย่างอย่างยิ่งครับนี่ได้ทุกคนเห็นไหมอายุ ไม่ใช่เงื่อนไขในการช่วยประเทศชาติอายุเท่าไหร่ก็ทำได้อยู่ที่หัวใจ นะปีนี้ป้าอายุอะไรครับ
เจ็ดสิบสองอะค่ะ
เจ็ดสิบสอง
นี่คนนี้น้องชายค่ะ
ยังเก๋าอยู่เลย อายุอะไรครับป๋า
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
แล้วคนผอมๆนั้นหกสิบแปด
โอ้โหดูดิ แต่ละคนศรีสะเกษท่านโชคดีนะมีคนที่เขารักประเทศชาติขนาดนี้อยู่ในพื้นที่นะ
ก็ได้คุณกันนะคะเป็นสะพาน
โอ้ไม่ขนาดนั้น
เพราะว่าจริงๆเราเราบางทีเราก็ติดต่อไม่รู้
ครับ
ใช่ไหมมีอะไร
ขอบคุณมากขอบคุณ
อยู่ในไลน์ถึงเจอ
อ๋อขอบคุณมากครับก็ให้น้องๆทัก
เด็กๆเขาดูในเฟซแล้วเขาก็เลยติดต่อไป
ไปหา โอ้ขอบคุณมากขอบคุณจากใจจริงๆเลยผมไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลยครับ ครับ
เราก็ไม่รู้ตรงไหนเป็นเขาต้องการอะไรอย่างเงี้ย
ผม ผมมาเห็นข้างหน้านี่ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะจากวันแรกวันแรกตรงกลางนี่เดินไม่ได้เลยต้องไปเดินกันอยู่ริมๆตรงนู้นเนี่ยวันนี้สามารถเดินได้ทั่วรถก็เดินได้นี่อย่างนี้วิ่งก็สบาย
โอ้โห
ใช่ไหม
เดี๋ยวรถวิ่งหลายๆรอบก็โอเค
ก็ยิ่งโอเคขึ้น
เชิญเลยค่ะเดี๋ยวเห็นว่าต้องไปเข้าป่าเข้าดงอีก
ใช่ครับ ใช่ครับขอบขอบคุณมากขอบคุณที่รักกันขอบคุณที่ช่วยนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะสัก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
จะไป
ไปที่สุในป่าเข้าไปยี่สิบโลครับ ก็จะเข้าไปทำดูเรื่องของถนนแต่อันนั้น
เขาบอกขุนหาญเริ่มอพยพไปชาวบ้าน
ครับก็เดี๋ยวไปลุยครับ
ค่ะไป
ลุยครับ
ค่ะเป็น
ขอบคุณมาก
เป็นกำลังใจ
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
นะคะแล้วก็รวมถึง
โอ้โคตรดีใจยินดีจ้า
เรื่องที่ไม่ ตา
มาเลยจ้ามาเลย
นะคะคุณผู้ชมเราไม่สามารถเปิดเผยสถานที่ไม่สามารถ ไม่สามารถเปิดเผยที่อยู่ได้นะคะคุณผู้ชมรวมถึงณขณะนี้ค่ะคุณกันจอมพลังก็ดำเนินการเข้าพื้นที่อยุธยาเป็นที่เรียบร้อยนะอย่างที่คุณกันบอกไปค่ะว่า
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับมาเลย
จะ ไม่ได้เป็นหน่วยงานราชการอะไรเนาะแต่ว่าด้วยเรื่องของการช่วยเหลือแน่นอนว่ามันรวดเร็วกว่านะคะในเรื่องของการช่วยเหลือค่ะที่ผ่านมาคุณกัน
มาเลย
สามสี่ค่ะ
ก็ได้มีการ ทำทั้งดับเพลิงค่ะคุณผู้ชมของหน้า
สู้ๆนะ ฝากด้วย ไปลุย ขอบคุณนะครับขอบคุณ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 อีกทีครับจ้ะ
นะคะ
จ้ะไปสุรินทร์อีกที่หนึ่งจ้ะย้ายไปอีกห้าสิบนาที อันนั้นบันเทิงเลยครับ
อ๋อนั้นบันเทิง
บันเทิงหนักเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ จ้ะ ไปอ่ะทุกคนกดติดตามไว้นะครับนะเราไม่รู้ว่า จะเกิดอะไรขึ้นบ้างแหละแต่วันนี้เราทุกคน มาร่วมไม้ร่วมมือกันช่วยกันคนละไม้คนละมือถ้าไม่มีทุกคนช่วยคงไม่สามารถทำทุกอย่างแบบนี้ได้ทุกคนเห็นเปล่าผมทำได้เพราะอะไรเพราะมี เอฟ ซี ที่แข็งแกร่งช่วยไปกับผมวันนี้อายุเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง หกสิบ ทุกคนยังช่วยผมอะช่วยผมขนาดนี้ ทุกคนดูดิแม่งเราทำได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วเว้ย นะ